ครับมันจะเป็นกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติ
สามสามศูนย์วิ่งสี่ร้อยเมตร รุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ
กีฬาซีเกมเอเชียนเกม โอลิมปิกรวมถึงชิงแชมป์โลก
นักกีฬาที่เข้าทำการแข่งขัน
นะครับผม
ช่องวิ่งที่หนึ่ง ชยานันท์ ชุมฤทธิ์ โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ช่องวิ่งที่สอง วรรณิตา หมื่นอภัย โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ช่องวิ่งที่สาม ณัฐวดี วรุจีกิจ โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา พัทลุง ช่องวิ่งที่สี่ ประภัสสร แคล้วภัย โรงเรียนดรุโณทัย ช่องวิ่งที่ห้า ธัญสิริ ชุมแวงวาปี โรงเรียนสาธิตม.เกษตรศาสตร์ ช่องวิ่งที่หก รัตนาภรณ์ คำวันดี โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ช่องวิ่งที่เจ็ด ปรียาภรณ์ คงมี โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาพัทลุง และช่องวิ่งที่แปด กฤติกา ถาพร โรงเรียนสวีวิทยา
ผู้ปล่อยตัว starter ของเรานะครับ ท่านอาจารย์ประธานวงนาป่า ปล่อยตัวออกไปแล้วนะครับผมสำหรับในรายการวิ่ง สี่ร้อย เมตรรุ่น อายุ สิบสี่ ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ มาให้กำลังใจนักกีฬากันครับว่าใครจะเป็นเจ้าเหรียญทองในรายการนี้ เข้าสู่ สองร้อย เมตร กำลังจะผ่าน สามร้อย เมตร และเข้าสู่ทางตรง หนึ่งร้อย เมตรสุดท้าย ขับเคี่ยวกันมานะครับสำหรับช่องวิ่งที่ แปด ช่องวิ่งที่ สี่ และช่องวิ่งที่ ห้า ตอนนี้นำอยู่นะครับ เป็นช่องวิ่งที่สี่ ประภัสสรแค้วภัยจากโรงเรียนดารุโนไทย
ตามด้วยช่องวิ่งที่แปดนะคะ
และไม่น่ามีปัญหานะครับผม เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอบที่หนึ่ง ประภัสสรแค้วภัยจากโรงเรียนดารุโนไทย ยอดเยี่ยมนะครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ เจ้าเหรียญทองในประเภท สี่ร้อย เมตร รุ่นอายุ สิบ